กัดไว้เพื่อจะได้ไม่ไปกินใคร
แล้วมันไม่เอามือเอาแกะออกอ่ะ
นั่นน่ะก็เป็นสิ่งที่กูคิดอยู่
ฮะ
เป็นเหมือนซอมบี้เลย
อ่ะลองดูนะหนึ่งสองแล้ว action ยัดยัดยัดเข้าปาก
僕を連れて進め。
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ยตรงนี้ก็ถ่ายแล้วถ่ายอีก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและวันนี้เรามีคอนเทนต์ที่อยากจะนำเสนอนั่นคือการแต่งคอสเพลย์
คงเปลี่ยนไปหวยไอ้แม่ ทำเหมือนแม่ไปนอกบ้านเลย
ก็แม่ลงไม่ได้ค่ะแม่สั้น
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันหายไป
ขอถามคุณก่อนว่าคุณรู้จักดาบพิฆาตอสูรไหมฮะ
กูเพิ่งรู้ตอนกูไปหาหลานกูที่สุพรรณเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พี่เป็กรู้จัก
เนี่ยตัวนี้นะมันชอบเนซึโกะนะ
เออเนซุโกะ
ชอบเนซึโกะมากตอนแรกอะพี่ไม่รู้จักว่าเนซึโกะอยู่ในการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรแต่ว่าดาบพิฆาตอสูรน่ะรู้จักนานแล้ว
อืม อืม
เพราะมันมันเคยเป็นกระแสรอบนึงที่ว่าคุณคุณครูห้ามเด็กนักเรียนใส่ผ้าคลุมไปอ่ะ
ใช่ อ๋อเหรอ
เออเพราะมันจะมีช่วงหนึ่งที่หน้าหนาวอ่ะ
เออ
อ๋อ
แล้วเด็กๆมันต้องใส่เสื้อกันหนาวไป
อ๋อใส่ชุดทันจิโร่เสื้อเขียวๆเออ
ใช่แต่เออแต่แต่เด็กๆก็แบบว่าใส่ชุดแบบพระเอกอะไปโรงเรียนกันอะไรเงี้ยคุณครูก็เลยออกกฎว่าห้ามนักเรียนใส่ชุดดาบพิฆาตอสูรมา
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ถามหน่อยว่าใส่ดาบพิฆาตอสูรแล้วทำไมมันเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องหรอ
เอ้าเพื่ออสูรมาใครที่ไม่เคยดูอะไรแกยกตัวอย่างเช่นหนุ่มรูหนุ่มรูอ่ะบอกว่าบอกปาว่าเธอเขาอยากดูดาบพิฆาตอสูรแล้วบอกว่าเธอไม่น่าชอบมั้งดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยมันมันเป็นซอมบี้มันมันมันเป็นอสูรอะไรเงี้ย
เป็นผีเป็นผีกินเลือดอะไรเงี้ย
เออ หนุ่มรูเออเขาไม่ค่อยชอบหนังอสูรเลยเฮ้ยผมเล่าอยู่หนุ่มรูบอกว่าเออไม่ค่อยชอบหนังอสูรเลยแล้วบอกว่ามันจะขอดูแค่วันละสาม อี พี ถึงห้า อี พี
อ่ะฮะ
ดูเมื่อวาน
เออตอนนี้กี่ปีละ
ตอนนี้เกือบยี่สิบสามละ
ขอแค่ขอแค่สามแต่
ใช่ขอแค่วันละสามถึงห้าอ่ะเดี๋ยว วันนี้ตอนเราเริ่มทำไมถึงสระผมอ่ะ แม่เนสโกะเขาไม่พูดแม่ต้องเริ่มเป็นเนสโกะตั้งแต่ตอนนี้เลย เฮ้ยเนสโกะเขาไม่ใช้มือ
นี่ไงมือใช่ที่ไหนละมือน่ะ
เนสโกะเขาใช้มือน้อยมากเลยเขาใช้แต่เท้าโชว์ความเป็นเนสโกะหน่อยเออ อ่ะเดี๋ยว
เอ๊ะ โมโหเลยนะ
นี่เนซึโกะเนซึโกะจะกินเลือดแล้วจะกินเลือดแล้วโกหกแล้ว
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่แม่ทำผมเสร็จเลยแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรอเนสโกะซึ่งตอนนี้เนสโกะไปขี้
เนซึโกะขี้อยู่
ไปเราไปหาเนสโกะนะไป
แม่
เออ
แม่บอกหลายครั้งแล้วเวลาแม่จะขี้น่ะห้ามเรียก
ใครรู้ว่าขี้ล่ะ
แม่สั่งป้าไปแล้วแม่ขี้ไม่สุด
แม่
เออขี้ไม่สุดเห็นไหม
เห็นนะ กูมันลูกบุญธรรมไง
ใช่
ที่ไม่สมเป็นลูกบุญธรรมไง
เมื่อกี้ใครเรียกแม่
ไอ้ปาร์ค
พี่เป็ก
ไอ้ปาร์ค
พี่เป็ก
ดูกล้องเนี่ยแน่จริงอ่ะ
ดูกล้องเลย
เออ
กูรู้ว่าใครเรียกกูน่ะบอกว่าหลายครั้งแล้วอย่าเรียก
เอา เอาแยกแยกแยกเสียงไม่ออกเหรอ
เสียงมึงสองคนเหมือนกัน
อ้าวหรือว่าแกก็เป็นลูกบุญธรรมแม่เหมือนกันแม่
แม่
ไม่เหมือนเลย
เออ
เรียกใหม่สิ
แม่ครับ
แม่ครับ
เฮ้ย สุดยอดน้องรัก
แม่รู้ไหมปักเรียกแม่เพราะอะไรปักก็ไม่ได้อยากเรียกหรอกพี่เป๊กอะพูด
อะไร
<laughs> นี่ไงโกหก
โกหกมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแม่เนาะ
ไม่
มันโกหกนะแม่เนาะเนี่ยเวรกรรมตามสนองมันเนาะ
อาถามรู้เมื่อกี้เราไม่ตั้งใจจะเรียกแต่พี่เป๊กพูดว่าเสร็จยังเนี่ยจะถ่ายยังเนี่ยถามใช่ไหม
แม่เชื่อแม่เชื่อมันเหรอ
ไม่
นะเห็นไหมพี่หนุ่มไม่เชื่อ
เออเห็นนะ
เข้าข้างแม่เลย
ใช่ใช่
ก็ได้ยินมันพูด
ก็บอกแล้วแม่เข้าห้องน้ำ
เข้าค่ะ เออใช่ใช่
ก็ไม่เข้าห้องน้ำแต่เพียงพูดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเสร็จหรือยังเนี่ยเสร็จยังเนี่ย
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูด
แม่เข้าห้องน้ำไม่ควรกวน
กูกูกูผิดหมดแล้ว
เออ
กูผิดหมดทุกอย่าง
แม่สั่งหลายรอบแล้วเวลาแม่เข้าส้วมเรียก
อ่ะวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอให้คุณแต่งชุดเนสโกะโดยที่ผมจะมี
อะไรมันคืออะไร
เนสโกะเนสโกะคือตัวละครในการ์ตูนอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูร
การ์ตูนอะไรรู้แต่อีคิวสั่ง
ใช้หมอง นั่งมาที่
อ่ะแม่ครบอีกคิวสั่งมา เอาเด็กจะเล่นอะไรวะ
แล้วพี่หนุ่มเขาใส่เขาน่ารัก
แม่ก็เป็น
เหมาะสม
เนซึโกะเวอร์ชั่นแก่ไง
อันนี้เป็นนีซึโกะ
เอออันนี้มันมี
เออเป็นเนซึโกะมันก็เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายทำให้เนซึโกะต้องเอาไม้ไผ่มากัด
เนซึโกะ
กัดทำไม
เพราะว่าเดี๋ยว
เป็นแพนด้าไงมันหิว
ไม่ใช่ กัดไว้เพื่อจะได้ไม่ไปกินใคร
แล้วมันไม่เอามือเอาแกะออกอะ
นั่นน่ะก็เป็นสิ่งที่กูคิดอยู่
ฮะแล้วมันไม่เอามือแกะไม้ไผ่ออกอะ
จะเตะอย่างเดียวก็
ก็มันเป็นการ์ตูน
เออเข้าใจป่ะไอ้เวน
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ย
แม่
พูดดีๆ
แม่ แม่อุ้ยนั่นแหละแม่ดีมากมาก
พี่แม่ดี
เออใช่ใช่
ไม่ต้องถึงแม่แม่
เออใช่วันนี้มึงไม่ต้องเจอแม่นีมึงเจอแม่หนมไปเลยนี่
พูดดีๆพูดดีๆ
<laughs>
มามา
อุ้ยแม่
อย่าอย่านะ
แม่หัวเราะสะใจขนาดนี้เหรอ
อย่าให้กูขึ้นนะ
ถ้าขึ้นแล้วไง
อะไร
เออ
<laughs>
นั่นมึงสามแม่ต้องไปศูนย์นะอสูรนะ ไล่กัดคนหนึ่งสองสาม อสูรน้องเลี้ยวเนี่ย
อาเตออาเตอเป็นลิง
เดี๋ยวนี้ผมจะพาแม่ไปถ่ายแบบทุกคน
เออ
เหมือนแต่งตัวให้ลูกเลย
เออใช่
โอ๊ยโอ๊ยมันจะอย่างที่เขาโอ้ยมันกระตุกปุกแล้วมันจะเลี้ยวเลี้ยวเพียวเพียวเหมือนพี่หนุ่มได้ยังไงล่ะเนี่ย
นี่น้ำรูใส่นะครับจะอยู่เลยเข่านะ
เออ
ก็ อ่ะอันนี้คือเข็มกัดนะครับแล้วก็ อันนี้คือปกติผมไม่ได้ใส่นะแม่นม
เขาก็ไม่ใส่เขาเพิ่งนึกแต่เขาเพิ่งรู้ว่ามันคือที่ใส่อันเนี้ย
นมรูเอ้า อ่า
เออ
ยายเคียวด้วยแม่อ่า
มาเลยวะ
อ่าไม่อย่างนี้จริงในหนังอ่ะ
เนี่ย
เป็นเหมือนซอมบี้
อ่า อ่าอย่างนี้เลย
เป็นเหมือนซอมบี้เลย
อ่ะลองดูนะหนึ่งสองสาม action
เอาลงไงล่ะหายเหรอ
แม่แม่เหมือนอาตุ๋นอะแม่เหมือนปอบที่มีน้องโอ่งอะ
อันล่างติดไม่ได้ มันมีสองแป๊กก็เนี่ย
แกด่าแม่ฉันเหรอ
แม่
แต่ข้างล่างมันติดไม่ได้
ว้าย ปั๊กพยายามเข้าอีกนิดนึง เออและ
โอ้ยสงสารมากเลย
โอเค
สงสารน้องอ่ะ
งงดิ
แต่กลัวแล้วหัวเราะ
มี นี่มีเมียเป็นคนญี่ปุ่น เดี๋ยวล่ะอุ้ยแม่พ่อใส่ได้แล้วแม่
ทำไมต้องใส่หน้าฮะ
เออเอาเลยแม่เอาเลย
ใส่ได้คือ
เฮ้ยอย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่าใช้มือ
เอาเลย
ฮะ
เอาไข่ยัดปากเร็ว
ว้าย
ไม่ไม่ไม่ ยัดเดี๋ยวนี้
พูดเรื่องสันหน้าให้รู้เรื่องกันสันหน้ามันมีทั้งสันหน้าชอบกับสันหน้าไม่ชอบ
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
มึงใส่หน้าหมายความว่าอะไร
แต่หน้าคือรักจังเลย
พี่น้องพี่น้องการใส่หน้าคืออะไร
รักจังเลย
คืออะไร
ไม่รู้
เห็นไหมปฏิเสธใช่ไหม
เอ้าเอาปังเราดู
ไม่ใช่
เรากินเป๊ปซี่อ่ะ
โอ ไหนแล้วพูดโอเคดิโอเค
เรากินกินอะไรที่ถูกใจอ่ะ
เนี่ยโอเค
เห็นไหม
อ่ะอ่ะยศอะชีวิตประจำวันนะเธอเธออยากกินน้ำไหม
อย่า
เฮ้ยเออ
เนี่ย
เห็นไหม
ไม่ใช่สิสมมติว่า
คืออย่ามาเถียง
เอ้ยมาเอาละเอาละ
ไม่
อย่าใช้มืออย่าใช้มือมันจะขา
สมมติเบียร์คนที่ติดเบียร์โอ้โหพอเย็นๆอากาศเย็นกลับมานั่งดื่มเบียร์
อ๋ออุ้มอร่อยจัง
อืม
อ๋อ
เลย
ไม่มีใครเขาทำหรอก
เออคุณป้าพ่อแม่จะกินพ่อแล้ว
ยัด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 เข้าปาก
โทษ
เออ
โทษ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 
อุ้ยกระแทกแม่เลยแม่อุ้ย อุ้ย
ไอ้ตัวเล็บด้วยดู
อุ้ยน่าพ่ออุ้ยนั่นน่ะ
ซาคอนจิใช้ทำอย่างนี้
ใช้แต่คาบอย่างเดียวคือใช้คาบเงิน
อุ้ย
ตอนนี้ไม่มี
เออ เมื่อกี้พูดอะไรนะ รู้สึกเหมือนตันๆเหรอ
แม่บอกว่าเออพอแม่ใส่แล้วแม่รู้สึกเหมือนแม่ตันๆเนาะ
ไม่ต้องรู้สึก
เพราะว่ามันตัน
มันตันเลยแหละ
มันไม่ใหญ่ขนาดเนี้ย
เออผมขอพูดหน่อยเถอะเนี่ยผมโดนดราม่าด้วย
คอมเมนต์เดียวไอ้ปาร์ค
เออ
เหรอ
เขาไม่ได้ว่าด้วยเขาแค่บอกว่าเหมือน
คอมเมนต์เดียว คอมเมนต์เดียว
เขาหาว่าผมมันเป็นลอกพี่สงกรานต์
ไม่ได้ว่าเขาบอกว่า
คอมเมนต์เดียวจ้า
เขาหาผมไปลอกพี่สงกรานต์ทุกคนผมมันผมมานั่งแปลทุกคนผมมานั่งแปลแล้วเมื่อวานอ่ะผมไปเจอพี่สงกรานต์มาผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเออพี่แม่งมีคนมาหาว่าผมลอกพี่ด้วยเขาบอกให้กูไปด่าให้ไหม
ไปไปไปเดี๋ยวไม่สนุก
คนดีปะล่ะ บอกพี่พี่ไม่เป็นไร
僕を連れて進め。
หนูไม่เห็นหน้าทีมตรงไหน
ข้าวไม้ไผ่ด้วย
ป้าถอยออกจากฉากนี้ออกจากฉากออกจากฉากไปออกจากฉากไปแล้วแม่จะวิ่ง
僕を連れて進め。
ใจกูวิ่งไปกันเลยกูกลัวหน้าทิ่ม ใจกูวิ่งเฮ้ยเจ๋งว่ะคุณสามารถวิ่งได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ารูปที่ผมถ่ายออกมาแล้วเป็นไงนะทุกคน
เออ แล้วรองเท้าอ่ะปาร์ค
ฮะ
รองเท้ามันไม่เข้าอ่ะเฮ้ยหลุดแล้วเชือกหลุดแล้วปาร์คผูกก่อนอันนี้คือแผนก costume นะครับ costume กำลังแต่งตัวให้อยู่นะฮะ
เดี๋ยวแม่วิ่งไปโจมตีพ่อนะ
僕を連れて
ไปเลยนิโก้
進め。
แม่เอาให้ได้ดิแม่เอาแต่ท่าดิอุ้ยแม่ พ่อพ่อจะใส่แม่ แม่พ่อจะเท้าใส่แม่แม่เมื่อกี้ไปเห็นแม่พ่อจะเท้าอย่างนี้เลยแม่
เออ ฮัลโหลไว้ฮัลโหลไว้โอ้ยโอ้ยเย็น ฮัลโหลฮัลโหล
เขาต้องพูดว่า อย่าเป็นอะไรนะเนซึโกะ
เฮ้ย
เออ
แล้วก็วิ่งไป
จิโก้พี่จะรักษาเราเอง
ไปไปไป นี่ ลักษณะเหมือนเนซึโกะเหมือนแม่เรามากกว่า
ไม่โกถ่ายตังค์เลย
เนซึโกะใส่ตังค์พี่ชาย
ไม่โกถ่ายตังค์พี่ชายทันจิโร่
คาจิโร่ให้เงินไหมครับ แล้วจริงๆป้าไปพอแม่กัดไม้ไผ่ก็เหมือนเหมือนกันนะต้องช่วงกับลินหุ้ยอ่ะ แม่คาจิโร่ไปบายเนซึโกะแล้วบิดตัวหน่อยใช่ใช่นั่นแหละ
僕を連れて進め。
อันนี้เป็นโอ้ยมีโอ้ยขาพี่ โอ้ยป้ามันจะกลายเป็นกลางแล้วเนี่ย
ทุกคนทุกคนวันนี้พอแล้ว
ขอเท้าแพง
นวดเท้าแม่ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Parkmalody แล้วก็ช่อง pexguylife ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้แม่สิถ้าแม่เหนื่อยเนี่ย
วันนี้ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะครับทุกคน
เป็นกำลังใจให้นีสโกะด้วยนะฮะ
ใช่ใช่แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะบางคนบอกว่าดูตลอดแต่ไม่ค่อยเม้นอะไรเงี้ยที่นี้เราก็ดีใจนะเราก็ดีใจแต่ก็ถ้าเม้นเราก็จะดีใจมากๆเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ะฝากแชร์ด้วย
เม้นเลยเออใช่ เออ ครับผม
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 